สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาให้ดูขั้นตอนในการบำรุงรักษาผิวนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะ อันนี้เลยค่ะ sample ดิฉันได้มาเยอะมาก หลังจากนั้นเนี่ยดิฉันบีบมาแล้วนะคะ จะถูกบรรจุอยู่ในขวด ใบนี้ค่ะ นี่อย่างเยอะ ค่ะก็เริ่มบำรุงด้วยตัวแรกนะคะ ก็จะเป็น First Care Serum นะคะ ก็ใช้วิธีในการตบลงไปบนหน้าเบาๆนะคะ แล้วก็นวดนะคะ นวด นวดเบาๆเพื่อให้เซรั่มซึมเข้าไปนะคะในผิวหน้าของเรา โอเค ต่อด้วยขั้นตอนที่สองค่ะ โทนเนอร์นะคะ โกคาเวีย ต้องยกกระชับและบำรุงเต็มที่นิดนึง โอเค ประมาณสี่หยดนะคะ ป๊าบเข้าไป เสร็จแล้วนะคะ ก็มีตัวนี้อีกอันหนึ่งค่ะ เป็นของ Skin Food นะคะ เป็นโกคาเวียเหมือนกัน แต่ว่าเป็นหลอดเล็กนะคะ เป็นตัวคอลลาเจน เขย่าค่ะ อันนี้ต้องเขย่าก่อน ก็อันนี้จะมีทั้งสูตร Night and Day นะคะ อันนี้จะเป็น Night ละเลงเข้าไปค่ะ โปะเข้าไปนะคะ หน้าจะได้ใสเด้งค่ะ ตบๆนิดนึงนะคะ อย่าขยี้มากเดี๋ยวหน้าย่น ต่ออีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ อันนี้ โอเลค่ะ เป็น Regenerist นะคะ สังเกตแต่ละรุ่น ยกกระชับ แล้วก็ถนอม ผิวหน้าของคุณให้ดูเด็ก ก็นวดหน้าเบาๆนะคะ แนววนขึ้นค่ะ วนขึ้น ทั้งสองข้าง ที่ทามาทั้งหมดนี้ล้วนเป็นแต่เซรั่มทั้งนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะทุกครั้งพยายามทาคอด้วย เดี๋ยวคอจะเหี่ยว อ่า อันนี้ค่ะ ตัวใหม่ที่ดิฉันเพิ่งซื้อมานะคะ จากเกาหลี สกินเซลค่ะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นครีมน้ำแตกค่ะ ก็เป็น moisture นะคะ ไว้เติมสุดท้ายเลย ตัวนี้ทาแล้วจะแบบน่าจะชุ่มชื่น อันนี้ก็ต้องตบๆเหมือนกันนะคะ ห้านาทีผ่านไปแล้วค่ะ ดิฉันยังโบะหน้าไม่เสร็จ แล้วก็อย่าลืมลำคอนะคะ โอเค หมดหมวดสำหรับหน้าแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัว Eye Cream นะคะ ตัวนี้ ไม่ต้องเยอะค่ะ ใช้แค่แบบปลายเศษเสี้ยวนิดเดียว พยายามแบบว่าเบาๆนิดนึงนะคะ บริเวณรอบดวงตา ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าตกลงเนี่ยจะต้องวนเข้าหรือว่าวนออกบริเวณรอบดวงตากันแน่นะคะ ดิฉันก็เลยทั้งเข้าทั้งออกเลย เผื่อไปข้างบนอีกน้อยนึง เน้นให้ความชุ่มชื่นเต็มที่ค่ะ เอาละ เรียบร้อยแล้ว หอมค่ะ ก็หมดเวลาในการขั้นตอนในการบำรุงหน้าทุกคืนนะคะ ใช้เวลาประมาณ หก นาทีเท่านั้นเอง เพื่อผิวหน้าที่สวยงามค่ะ